จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบก็ช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายม้วนจะพาไปเบิงคุณยายคนเก่งกับพี่น้อง เป็นหาบน้ำไปให้งัวนะคะ พี่น้อง กำลังเตรียมหาบอยู่ในพุ่นนะเปิดเอาน้ำอยู่ในอ่างพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนจะพาไปชมกันนะคะ ไปกันจ้าไปเบิงน้ำยายม้วนกันจ้าพี่น้อง
มาให้พอมัน
เออ เบิงเบิงเบิง
บ่ไม่ด่างเป็นนะคะ
ฮะ
บอนด่างนะ
เออตัวนั้นสิเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องถามแน่สิไปทางไหนดิ
เปรี้ยวเนี่ยอันน้ำให้หัว
ไปเอาน้ำไหมวะ
แมน
หาบไปแต่บ้าน
หาปัจจุบัน
สิไปแบบไรเด้อนี่สิไปแบบใดนี่เบิ่งไม่ใหญ่แล้วเฮ็ดเด้อพี่น้องสิพาเบิ่งไม่ใหญ่แล้วบ้าเด้อสิหามน้ำไปให้งัว
หาบน้ำอันขี่จักรยานไป
ปาดมาเบิ่งคนเก่งขี่จักรยานพุ่นนะพี่น้องหามน้ำนี่
จะบอกคือ
<laughs> มาเบิ่งแล้วสิเฮ็ดไปแบบใดพี่น้องยายม่วนก็งงคือกันยายม่วนบ่มีปัญญาสิเฮ็ดดอกจ้ามาเบิ่งคุณยายนี่เราเก่งอีดี
อัน ขี่จักรยานไปเอาน้ำให้งัวจ้า
พุ่นเราสิไปเอาน้ำให้งัวกินเพิ่นว่าพี่น้อง
จ้าขันย่างก็ขี้ข้านมันไกล
เออ เบิ่งพุ่นเราขึ้นจักรยาน แล้วก็สิไปเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งไม่ใหญ่เราเฮ็ด ป่วนพี่น้อง <laughs> ก็เห็นบ่คนเก่งพี่น้องจ๋า ไปแล้วเด้อพุ่นทั้งพุ่น ไปไม่ใหญ่แล้วไปแล้วพุ่น อาดดาดอาดดาดไปแล้วพี่น้อง เอาน้ำให้งัวกินเพิ่นนะ บ่ได้หาบยางเลยพี่น้องขี่รถเลย ปุ่นเห็นแต่ก้นของน้องของน้องเลย ยิ้มวันน้ำบ่ทันดอกยายเอ่ยไป พี่น้องมาหอดหัวแล้วล่ะ หัว จากมองเริ่มต้นพุ่นจ้ะพี่น้อง มาหอดพี่ ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ พี่น้องคุณยายเราเห็ดมาหอดเลย แล้วหาบจังซี่อยู่ตลอดทุกมื้อจ้ะ หาบเฟียงโคนนะคะ พี่น้องเฟียงโคนอัดนะคุณยายแล้วหาบได้เสยนะคะ เก่งแหงเลย เห็นแล้วเห็ดแปลกๆก็เลยนำมาสู่ให้พี่น้องชมนะคะ อยาก ถ่ายแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ความเก่งของคุณยายแก่ นี่ค่ะ พี่หมองแล้วเอาน้ำมาให้หัวของเรา พุ่นอยู่กลางเดินพุ่นพี่น้อง กำลังจัดน้ำให้หัวกินเรียบร้อย นี่จักรยาน พุ่นหัวเรา หาบได้กันด้างโคนเพียงแล้วก็หาบเสยพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิงแล้วหาบเพียงอยู่ดอกจากมือแต่ว่าน้ำเนาะหาบมานะคะ เบิงระยะทางยี่ม่วนจะให้เบิง ย้อนแสงบ่พี่น้องพุ่นดารถรีบๆพุ่นดาพี่น้องบักไกลนะคะ กิโลประมาณกิโลกว่าๆจ้ะพี่น้อง พุ่นแล้วหาบปั่นจักรยานเร็วๆมาเลยพี่น้องมาถึง จุดนี้หัวเราอยู่ในเรา แล้วก็ไปเอาน้ำเป่งน้ำกอกมาแต่บ้าน
อย่างน้ำไทยรูปบุญละ
เห็นหาบจังสี่คู่มือนั่นแหละจ้าพี่น้องคุณยายเพิ่นเก่งแฮง ยายม่วนถึงในความเก่งของเพิ่นก็ได้อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ขอหาบเฟียงนะพี่น้องหาบเฟียงเป็นโคนหาบได้เสยนะคะ
หาบจนขาดยาง
<laughs> แต่แม่โตละทิมแขวแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเราเก่งอีดี ยายนี่ ไปเอาอีกอยู่บ่หาบนึง จบแล้วสมอ
แล้ว
โอ้หาบเดียว
ว่าหาบเดียว
อิ่มอยู่บ่ละหาบเดียว
อ้ามเก่ามันก็มีมันเสียเก่าหนูพูดรู้นี่
เออ
ยังมาค่ะผู้เราพอ
เออ ไปจ้าพี่น้องกลับบ้านยายม่วนกับพามาเล่นกับคุณยายแค่นี้นะจ้านะคะเมืองบ้านยายเป็นสีเหมือได้บ้านเหมือหาบเป้าพี่น้องเหมือหาบเป้าก็หาบอีก
หาบจนน้องข้านยัง
<laughs>
เอาแบบนี้แล้ว
พูนเราไปแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้วหาเป้าของเรา
เจ้าหาบเนี่ย
<laughs> เออ ผลโบราณสมัยโบราณยังอยากเหลืออยู่พี่น้อง